สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราวันนี้นะคะ เราจะมาลงลึกเรื่องระบบควบคุมคุณภาพหรือ QC แล้วก็เรื่อง Logistics ของ Temu ค่ะ ที่หลายคนก็เอ๊ะ สงสัยว่าทำไมเขาส่งของคุณภาพดีได้ ทั้งที่ราคาถูกมากๆ ข้อมูลที่เราหามาเนี่ย จะพาไปดูเลยว่าเบื้องหลังเขามีกระบวนการที่แบบเข้มงวดจริงจังยังไง เป้าหมายวันนี้ก็คือมาแกะดูกันค่ะว่า Temu ทำได้ยังไง แล้วหลักการพวกนี้เนี่ยจะไปปรับใช้กับธุรกิจอื่นอย่างร้านอาหาร Delivery ได้ไหม เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลย
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ ในโลกอีคอมเมิร์ซตอนนี้เนี่ย การแข่งขันด้วยราคาอย่างเดียวมันไม่พอแล้ว การสร้างสมดุลระหว่างต้นทุนต่ำกับคุณภาพที่ลูกค้าโอเคเนี่ย มันสำคัญมาก การที่Temu ดูเหมือนจะทำตรงนี้ได้ดีระดับหนึ่งนี่แหละครับ ที่ทำให้มันน่าสนใจว่า เอ๊ะ เขามีเคล็ดลับอะไร
เขาใช้ระบบ QC แบบหลายชั้นเลย ประมาณ 3 ขั้นตอนหลักๆ ขั้นแรกนะคะ คือตรวจสอบก่อนการผลิตเลย อันนี้ไม่ใช่แค่ดูเอกสารนะ เขาแบบส่งทีมไปดูโรงงานจริง ๆ เลยค่ะ ดูตั้งแต่เครื่องจักรกระบวนการผลิตไปถึงแหล่งวัตถุดิบก่อนที่จะเริ่มสั่งทำเลย เหมือนคัดกรองกันเข้มข้นตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ครับ การลงไปดูถึงหน้างานแบบนี้ตั้งแต่ต้นทางเนี่ยสำคัญมากนะ มันช่วยกั้นปัญหาออกไปได้เยอะเลย พวกซัพพลายเออร์ที่ไม่ได้มาตรฐานก็ถูกคัดออกไปก่อน ก่อนที่จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ทีหลัง ทั้งเรื่องคืนของเรื่องชื่อเสียงอะไรพวกนี้ แม้ว่าการตรวจสอบแบบนี้มันอาจจะดูเหมือนลงทุนเยอะช่วงแรกนะ แต่ถ้าเทียบกับการแก้ปัญหาตอนปลายทางแล้วเนี่ยก็น่าจะคุ้มกว่าเยอะครับ แต่ก็น่าคิดนะว่าระบบที่มันเข้มขนาดเนี้ยจะขยายไปใช้กับซัพพลายเออร์เยอะๆ ได้ยังไง ให้มันยัง work แล้วก็คุมต้นทุนได้ อันนี้น่าติดตามจริง ๆ
นั่นสิฮะ น่าคิดมาก ไปต่อกันที่ขั้นที่ 2 นะคะ คือการตรวจสอบระหว่างการผลิต คือพอเริ่มผลิตแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ปล่อยผ่านง่าย ๆนะคะ เขามีการสุ่มตรวจคุณภาพเรื่อย ๆ เลย ทั้งวัตถุดิบที่เข้ามาใหม่ ๆ ระหว่างผลิต แล้วก็สินค้าตัวอย่างที่อยู่ในไลน์ผลิตเลย ตรงนี้แหละค่ะที่มันแบบน่าสนใจจริง ๆ ลองคิดดูสิคะ ถ้าเจอปัญหาสีเพี้ยนตั้งแต่เนิ่นๆ กับการต้องไปเรียกคืนของเป็นพันๆชิ้นเพราะปัญหาเดียวกัน การตรวจเจอแล้วแก้เลยแบบนี้ มันช่วยลดความเสียหายได้เยอะมากจริง ๆ
ใช่ครับ การทำ QC เชิงรุก หรือ Active QC แบบเนี้ยมันต่างจากการรอตรวจแค่ตอนของเสร็จเป็นล็อตๆเลยนะ มันต้องอาศัยการทำงานที่ใกล้ชิดกับโรงงานมากๆเลยล่ะครับ แล้วข้อมูลที่ได้จากการสุ่มตรวจพวกนี้ก็น่าจะเอาไปใช้ประเมินซัพพลายเออร์เรื่อยๆ ด้วย กลายเป็นเหมือนวงจรพัฒนาคุณภาพ หรือถ้าใครทำไม่ดีก็อาจจะตัดออกไปเลย เป็น QC ที่ใช้ข้อมูลขับเคลื่อนจริง ๆ ฝังไว้ในกระบวนการเลย
มาถึงขั้นสุดท้ายแล้วค่ะ คือการตรวจสอบก่อนจัดส่ง แล้วก็ระบบโลจิสติกที่เขาเรียกว่าอัจฉริยะเลย สินค้าที่ผลิตเสร็จเนี่ยจะถูกส่งไปที่ศูนย์รวมสินค้าของ Temu เองก่อน ที่เนี่ยก็จะมีการตรวจคุณภาพด่านสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง เช็คเลยว่าของครบไหมตรงตามสั่งหรือเปล่า สีขนาดรุ่นทุกอย่างต้องเป๊ะ ก่อนจะแพ็คลงกล่อง
อ๋อ มีด่านสุดท้ายอีกทีที่ศูนย์ของเขาเอง
ใช่ค่ะ แล้วจากนั้นก็เป็นเรื่องโลจิสติกที่น่าทึ่งมาก คือเขารวบรวมออเดอร์จากลูกค้าหลาย ๆ คน ไม่ใช่แค่จับจับมารวมกันส่งนะ แต่ใช้ระบบอัลกอริทึมมาช่วยวางแผนเลย จัดการพื้นที่ในตู้คอนเทนเนอร์หรือบนพาเลทให้คุ้มค่าที่สุด มีการผสมผสานการขนส่งทั้งทางเรือ ทั้งอากาศดูตามความเร่งด่วนต้นทุนของสินค้าแต่ละอย่างในรอบส่งนั้น
โห ละเอียดขนาดนั้นเลย
ๆ ใช่ค่ะ อันนี้แหละที่เป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่ช่วยลดต้นทุนค่าส่งต่อชิ้นลงไปได้เยอะเลย ส่งผลต่อราคาขายสุดท้ายที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ การรวมศูนย์สินค้าแบบนี้ มันไม่ใช่แค่ประหยัดค่าส่งนะ แต่มันคือการสร้างจุดควบคุมที่สำคัญเลย การที่ของต้องผ่านศูนย์ตัวเองเนี่ยทำให้Temu ผ่าน QC ขั้นสุดท้ายได้ แล้วก็ยังสร้างอำนาจต่อรองกับบริษัทขนส่งได้ด้วย เพราะปริมาณมันเยอะมาก เปลี่ยนโลจิสติกจากที่แค่เป็นค่าใช้จ่าย ให้กลายเป็นเหมือนสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์เลย ที่ทำให้โมเดลราคาถูกนี้มันเป็นไปได้จริง ไม่ใช่แค่หาขนส่งถูกๆ แต่คือสร้างระบบขนส่งที่มันมีประสิทธิภาพสูงสุดในสเกลใหญ่ ๆ ครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะ ถ้าเราจะลองเอาบทเรียนนี้ไปปรับใช้กับร้านอาหาร Delivery ดูบ้าง นอกจากการเช็คความสดของปลาแบบ basic อะค่ะ ลองมองให้เป็นระบบมากขึ้นอย่างเช่น การคัดกรองซัพพลายเออร์ใช่ไหมคะ เทียบเท่ากับ Pre-production ของ Temu เลย ไม่ใช่แค่ชิมแล้วอร่อย แต่ต้องดูมาตรฐานฟาร์ม แหล่งที่มาสม่ำเสมอไหม อาจจะใช้checklist แบบดิจิตอล มีถ่ายรูปตอนรับของแพงๆ อย่างเนื้อดีๆ อาหารทะเล เพื่อให้มีหลักฐานตรวจสอบย้อนกลับได้ แล้วก็ผูกกับคะแนนซัพพลายเออร์ไปเลย
อืม ก็น่าสนใจนะ ทำให้มันเป็นระบบมากขึ้น
แล้วก็เรื่อง QC partner ขนส่ง เทียบเท่ากับโลจิสติกของ Temu ไม่ใช่แค่จ้างใครก็ได้ แต่เลือกเจ้าที่มีมาตรฐานชัดเจน ตรวจสอบได้ เช่น มีบันทึกอุณหภูมิตอนส่งไหม มีวิธีแพ็คอาหารดีๆ ป้องกันเสียหายหรือเปล่า
ครับ เรื่องนี้สำคัญมากกับอาหาร
อาจจะมีตัวเลือกการส่งที่การดูแลต่างกัน ราคาก็ต่างกันไป สุดท้ายก็เรื่องบรรจุภัณฑ์ค่ะ เทียบได้กับ product spec ของสินค้า ออกแบบกล่องหรือถุง ไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องรักษาอุณหภูมิได้ดี มีซีลป้องกันการเปิด เพื่อให้แน่ใจว่าอาหารถึงมือลูกค้าในสภาพดีที่สุด เหมือนที่Temu ต้องส่งของให้ถูกสี ถูกไซส์นั่นแหละค่ะ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะ จะเห็นว่าหัวใจสำคัญคือการฝัง QC ที่เข้มงวดหลาย ๆ ชั้นเข้าไปในทุกจุดของ value chain เลย ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง ไม่ใช่แค่มาตรวจตอนสุดท้ายสำหรับร้านอาหาร มันก็หมายถึงการให้ความสำคัญกับเรื่องวัตถุดิบ การขนส่ง พอๆกับการปรุงอาหารเลยทีเดียว
สิ่งนี้มันจะสร้างความไว้วางใจได้ครับ เพราะลูกค้ารู้สึกถึงความสม่ำเสมอของคุณภาพ ถึงแม้บางทีอาจจะมีพลาดบ้าง แต่ระบบที่ดีมันจะช่วยเจอช่วยแก้ได้ทัน มันคือการสร้างoperational excellence เพื่อให้ทำได้อย่างที่สัญญากับลูกค้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นของราคาหลักสิบหรืออาหารมื้อละหลายร้อยก็ตามครับ
สรุปได้ว่าความสำเร็จของ Temu เนี่ยไม่ใช่แค่เพราะราคาถูกอย่างเดียวนะคะ แต่มาจากระบบ QC หลายชั้นที่เขาทำจริงจังมากตั้งแต่ก่อน ระหว่างและหลังผลิตเลย ควบคู่ไปกับโลจิสติกที่บริหารจัดการได้มีประสิทธิภาพสุดๆ ซึ่งหลักการพวกนี้ก็นำมาปรับใช้กับร้านอาหารได้ โดยเน้นควบคุมคุณภาพแบบ ทั้งระบบเลย ตั้งแต่วัตถุดิบจนถึงส่งมอบถึงมือลูกค้าค่ะ
นี่ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจต่อนะครับว่า นอกจากสินค้าที่จับต้องได้กับอาหารแล้วเนี่ย มันจะมีธุรกิจหรือบริการแบบไหนอีกบ้างที่การนำโมเดล QC หลายชั้นที่เข้มงวดแบบนี้ ตั้งแต่การตรวจแหล่งกำเนิด ไปจนถึงการจัดการการส่งมอบขั้นสุดท้าย มาปรับใช้อย่างจริงจัง แล้วมันจะสามารถพลิกโฉมความคาดหวังของลูกค้า หรือสร้างความไว้วางใจในรูปแบบใหม่ ๆ ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงได้ ลองนึกถึง บริการด้านข้อมูลข่าวสาร หรือแม้แต่บริการสุขภาพดิจิทัลดูสิครับ การมี QC ที่โปร่งใส เข้มงวด อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นในยุคที่ข้อมูลมันท่วมท้นแบบนี้ก็ได้นะครับ